สวัสดีครับทุกคนวันนี้ชาวาชิเดินทางเดินเที่ยวเดินชิมนะฮะ จะเดินทางอีกแล้วนะครับ อยู่ในโหมดของการเดินทางเพื่อไปเดินเที่ยวนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ลำปางนะฮะจะพาไปยังหมู่บ้านป่าเหมี้ยงนะครับ หมู่บ้านที่มีโฮมสเตย์อันน่าสนใจและมีแหล่งปลูกกาแฟที่สุดยอดมากๆเลยนะฮะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปบนหมู่บ้านป่าเหมี้ยงกันครับ ไปกันฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นเส้นทางภูเขานะครับ ทุกคนต้องขับด้วยความระมัดระวังนะฮะ
มาถึงแล้วครับ
ตอนนี้ก็มาถึงที่ชุมชนป่าเหมี้ยงนะฮะ อยู่ที่อำเภอเมืองปานนะครับทุกคน
แค่นี้
เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ และตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าร้านซานคอฟฟี่นะฮะ ร้านกาแฟที่เรานัดรวมพลกันที่นี่ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายๆใกล้เย็นแล้วครับ
หมูจุ่มชุดละ 350 บาทค่ะ
ค่ำลงแล้วเรามาดูร้านนี้กันครับ มีทั้งหมูกระทะหมูจุ่มแล้วก็มีลูกชิ้นไส้กรอกด้วยนะฮะ อ๋อมีขายแบบเป็นชุดด้วยนะครับ หมูจุ่ม
ค่ะมากมีหมูจุ่ม
350 บาท
ค่ะ350 บาท
ก็คือมีแต่หมูแต่เตานี้ต้องหามาเอง
อ๋อเตาพร้อมให้ลูกค้าเลยค่ะ
อ๋อมีเตาพร้อมบริการด้วย
ค่ะ มีเตามีถ้วยมีอะไรพร้อมทานเลยค่ะ350 บาท
โอ้ สุดยอดเลยฮะ และอันนี้นี่เป็น ลูกชิ้นทอดไม่ใช่หม่าล่าเนาะ
ค่ะเป็นลูกชิ้นทอดค่ะ
โอ้อันนี้มีปลาหมึกด้วย
ค่ะปลาหมึกย่างซื้อ10แถมหนึ่งไม้ละ 10บาท
ซื้อ 10 แถม1 ไม้ละ10 บาทโอ้โหนี่เป็นคนอะไรกันนะครับ คนเมืองเฮานี่หรือว่า
เป็นของเมืองเฮาเนี่ยแหละค่ะ มาได้เป็นชนเผ่าค่ะมันเป็นแบบ
อืม
คือคนจากเอาคนในตั๋วอำเภอเมืองปานเปิดจะย้ายมาทำกินกันที่นี่ค่ะ
ครับ
ส่วนมากจะเป็นแบบนี้
ส่วนใหญ่ก็จะทำ
เก็บใบเมี่ยงค่ะอาชีพหลักคือเก็บใบเมี่ยงอาชีพเสริมก็คือเป็นตอนนี้ก็เป็นการทำกาแฟ
โอ
หรือ้แต่ก็มีโครงการหลวงเปิดมาสนับสนุนเป็นอะโวคาโดเป็นผักสวนครัวอย่างก็มีค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
และคืนนี้พวกเราก็มีหมูกระทะและกับข้าวขันโตกกินกันนะฮะ
มาเผาใหม่
นี่ก็กินข้าวแล้วแล้วก็มาที่บ้านหลังนี้นะฮะเป็นบ้านโฮมสเตย์ที่จะพักกันในคืนนี้นะครับ ทุกคนนี่ อากาศตอนนี้บอกเลยว่าเย็น เย็นมากๆเลยฮะด้านข้าง ทางนี้นะครับนี่ด้านนี้ มีเสียงน้ำ ไหลผ่านในลำธารด้วยนะฮะ พร้อมกับเสียงกบร้องเบาๆ เสียงจิ้งหรีดเลไลนี่แบบเป็นอะไรที่ ฟินมากๆนะฮะ เสียงมันไม่ได้ดังมากนะครับ เสียงแบบขับกล่อมให้นอนหลับแบบเพลินๆกันเลยทีเดียวฮะ บริเวณโฮมสเตย์ที่เราพักนั้นคนละ 450 นะครับ อาหาร 2 มื้อ และในตู้เย็นก็จะมี น้ำเปล่าให้นะครับ แล้วก็มีกระติกน้ำร้อน แล้วก็นี่นะครับ นี่มี พวกไวไวมาม่า แล้วก็โจ๊กครับให้นะฮะ แล้วก็มีพวกเครื่องครัวให้ด้วยนะครับ นี่โอ้สะดวกเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนห้องนอนของเรานั้นก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวนะครับ เป็นแบบชักโครกแล้วก็นี่
เข้าใจ คราวนี้เนี่ย ถ้าเราเดินจ้องอ้างหรือเดินออกไปเราจะไม่ได้แตะ
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ตี 5นะฮะ เดี๋ยวเราจะตื่นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันที่กิ่วฝิ่นนะครับ
อืม มันซานคอฟฟี่เป็นภาษาจีนนะครับพอดีคนที่ตั้งอ่ะคือเขาเป็นเชื้อสายจีน
อ้าวแล้ว
ซานนี่แปลว่าภูเขา
อ่า
อ๋อ
ครับ
รู้ไหมว่าน้ำห้วยมันเยอะจน